สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรบุรุษไฟแรงนะครับบุรุษด้วย <laughs> บุรุษกิจกรรมนี้เหมาตู้กี่คูปองวันนี้ทีม C มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับก็ราวๆสามวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับเรากดไปดูเลยนะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูซิว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่านะแต่หรือไม่นะครับก็รูปแบบกิจกรรมเป็นรูปแบบการสุ่มนะครับสุ่มหนึ่งครั้งเขาไม่บอกนะครับว่าสุ่มหนึ่งครั้งใช้กี่คูปองบ้างโอจะเลย โอเคนะครับส่วนของรางวัลมีตามนี้ทุกคน นะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการหนึ่ง skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยคูปองต้องการสอง skin นะครับจากในกิจกรรมนี้นะต้องใช้ทั้งหมดสามร้อยคูปองแล้วต้องการจะเหมาตู้จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบคูปองนั่นเองนะครับไอ้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่ารางวัลที่มันออกเนี่ยไม่ได้ออกเรียงกันทุกคนบางทีมันจะออกจากซ้ายก่อนขวาก่อนหรือว่าบนก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงคุณด้วยนะครับผมสุ่มไปรู้สึกว่าเกลือละคุณไม่สุ่มละ <laughs> รู้เรื่องเลยนะครับถ้าถามผมว่าพี่ครับแล้วถ้าอันนี้เนี่ยคุ้มหรือเปล่าครับพี่ ส่วนตัวนะโอ๊ยโทษ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ากิจกรรมนี้นะครับร้านค้าพเนจรนี้เป็นร้านค้าพเนจรที่หัวคอที่สุดแล้วนะตั้งแต่ทำมานะครับผมเพราะว่า skin ยอนเนี่ยเคยเปิดมาในราคาประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเลยทุกคนแล้วก็ skin พวกเนี้ยเป็น skin ข้างบนเนี่ยเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์กับ skin ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้แพงขนาดนั้นรวมๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ถึงหกร้อยห้าสิบคูปองด้วยซ้ำนะครับหัวคอสุดๆเกลือจะไม่รู้จะเกลือยังไงแล้วนะแต่สมมติใครอยากสุ่มก็ไม่ว่ากันนะแต่ถ้าถามผมว่าพี่ครับถ้าผมอยากสุ่มเนี่ยผมซื้อได้ไหมไม่ดีครับผมไม่ดีเลยนะครับเอาเก็บกลางหกร้อยห้าสิบคูปองไปซื้อพวกกล่องนี้ดีกว่าทุกคนแบบพวกตาเชิญ skin หรือว่ากล่อง skin ทั้งหลายที่เป็นรูปแบบของการสุ่มอ่ะเพราะว่าคุ้มกว่าอีกทุกคนบางทีตาเชิญไอ้พวกกล่องพวกเนี้ย กล่อง skin ที่มันสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณไม่มีให้คุณเนี่ยกล่องร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ย นะครับคุณเสียไปสองร้อยคูปองเนี่ยคุณจะอย่างน้อยคุณได้ skin มีเอฟเฟกต์ skin อ่ะ หนึ่ง skin แน่ๆนะครับแล้วคุณซื้อไปเนี่ยใช้ทั้งหมดหกร้อยคูปองซื้อไปสามกล่องนะครับก็ได้มาสาม skin คิดคิดว่าคุ้มไหมคุ้มทุกคนในที่ไม่ได้ skin มีเอฟเฟกต์ skin สาม skin แต่ไอ้บ้าเนี่ยได้แค่ skin เดียวเองไอ้นี่คือสอง skin เสียไปตั้งหกร้อยห้าสิบคูปองนะครับแล้วก็ skin เนี่ยก็ไม่ได้แพงเวอร์วัง skin ยอนเนี่ยผมเห็นขายร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเลยทุกคน แม่งเอาอะไรมาคุ้มนะครับส่วนประมาณนี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุกคน อย่าลืมนะครับผมว่าตอนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ จะมีการแจก Valor Pass กันเกิดขึ้นนะต้องสลับช่อง <laughs> ป่วยอีกแล้วทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรหวัดมันขึ้นนะครับโอ้โหแล้วดูเพลงหรือเราจะรักฉันไม่สนุกแล้ว อันนี้ผมเป็นเพลงทุกคนเพลงเพลงหมดเลยนะนะครับอย่าตกใจนะ แบบเสียงมันขึ้นจมูกแล้วนะครับเหมือนจะป่วยๆแล้วนะครับโอเคเรามาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับคลิปที่แล้วยอดวิวแค่สองร้อยแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนไม่ทำให้ผมหยุดทำ YouTube ได้หรอกครับเด้ใจอย่างมาสวัสดีโจเซฟสกินนี้กลับมาเมื่อไหร่ก็แพงอยู่โหแล้วขนาดลดมาเหลือพันเดียวนะครับขอบคุณคลิปดีๆครับอุ้ยน่ารักจัง ขอบคุณคุณฮอริซอนเนลด้วยครับผมได้เลยครับพี่ มาแล้วเจ้าสาวผมสวัสดีคุณรักอินดี้นะครับผมมาช้าแต่มานะสวัสดีสกายนะผมในที่สุดผมก็ไม่ต้องปั๊มใจแล้ว <laughs> หลังจากพยายามมานานนะครับสวัสดีคมกิจด้วยนะครับทำไมอยากได้ Valor Pass ไหนมีตังก็ไปซื้อเองไม่ง่ายกว่าคุณโนเอล <laughs> ถามจริงสวัสดีคุณซินาโดด้วยสวัสดีอาร์เรียสวัสดีไทยสกายด้วยนะครับอันนี้จะขอบอกอีกแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือสำหรับคนที่สมัครช่องเอ่อสมัครเป็น อ่าซุปเปอร์บ้าอำนาจของช่อง ที เอ็ม ซี นะครับก็จะมีชื่อในการสุ่ม Valor Pass ทุกอันเลยนะครับอันนี้จะขอบอกเผื่อคนที่เป็นสายฟรีทุกท่านด้วยนะครับก็ต้องไม่ต้องเสียใจไปทุกคนเขาสมัครอ่าเขาเรียกว่าประแจเนี่ยสมัครซุปเปอร์บ้าอำนาจเนี่ยเขาเสียไปทั้งหมดสามไปสองร้อย สองร้อยบาทนะผมก็ ผมก็ไม่รู้จะให้สิทธิพิเศษอะไรเขาเนาะเว้นจากอันนี้แล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็น สิทธิพิเศษที่ สายฟรีทุกคนอาจจะไม่ชอบแล้วกันนะครับแต่ว่าสายฟรีทุกคนเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะยังไงคุณก็ไม่ต้องกลัวคุณได้อยู่แล้วนะครับเออ <laughs> เศร้าอ่ะเอ้ยเอาเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเอาแนะนำเพื่อนใหม่ตกใจหมดทุกคนโอ้ตกใจหมดเลยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยที่ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมเอ้ยใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าสองสีแล้วกันสำหรับคลิปนี้แล้วก็คิดยังไงกับราคาบริจรนี้คู่หรือเปล่าน่าเตือนไว้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมลิ้นแบบเพลียละ <laughs> ไว้เจอกันทุกคนตอนนี้กระต่ายผมน่ารักมากเลย <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย